สบายดีหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกที่อยากชวนทุกคนมาพักใจกับจุดหมายและสิ่งที่ต้องทำหากได้มาเยือนในเมืองนี้ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย สูดอากาศธรรมชาติริมน้ำโขงยามเช้าให้เต็มปอด แล้วออกมาตักบาตรข้าวเหนียว กิจกรรมยามเช้าที่ห้ามพลาดเมื่อมาเยือนหลวงพระบาง หลังจากตักบาตรข้าวเหนียวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาเดินสัมผัสวิถีชีวิต และกินมื้อเช้าได้ที่ตลาดเช้าหลวงพระบาง จุดท่องเที่ยวสำคัญที่ห้ามพลาด ชมหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง อดีตพระบรมราชวังเก่าแก่ ที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุโรปผสมล้านช้าง ซึ่งปัจจุบันถูกจัดตั้งให้เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงโบราณวัตถุ และไหว้พระธาตุภูสีที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ซึ่งต้องเดินขึ้นบันไดกว่า สามร้อยยี่สิบแปด ขั้น และที่นี่ยังเป็นจุดชมทัศนียภาพของแม่น้ำโขง และวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของตัวเมืองหลวงพระบางอีกด้วย ชมความงดงามของอัญมณีของศิลปะล้านช้างที่วัดเชียงทอง ที่มีสถาปัตยกรรมแบบหลวงพระบางแท้ๆ และถ่ายรูปกับมุมมหาชนที่หอพระม่าน ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงหลวงพระบางนะคะ ออกไปสูดธรรมชาติให้เต็มปอดที่น้ำตกตาดกวางสีที่ห่างจากเมืองหลวงพระบางประมาณหนึ่งชั่วโมง เป็นน้ำตกหินปูนสี่ชั้น น้ำใสสีเขียวมรกต อุดมไปด้วยแร่ธาตุ สดชื่นและสวยงามที่สุดในหลวงพระบาง ช้อปปิ้งของฝากกลับบ้านที่ตลาดกลางคืน ถนนคนเดินยาวกว่า สองร้อย เมตร บนถนนศรีสว่างวงศ์ แหล่งรวมงานหัตถกรรมที่หลากหลาย และยังมีโซนของกินที่รวมอาหารท้องถิ่นแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ให้เลือกชิมหลากหลายอย่างด้วย หลวงพระบาง เมืองมรดกโลกน่ารัก ที่ก่อนตายต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิต